วันนี้เรายังมีมวยอีกนะครับคุณศิริลักษณ์บนเวทีตอนนี้พร้อมแล้วนะครับไปดูมวยหญิงครับเป็นรูปแบบมวยหญิงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะวันนี้นะคะมวยหญิงนะคะฝ่ายแดงนั้นจะเป็นโมนิตอบัวมาศนะคะจากออสเตรเลียค่ะแล้วก็น้ำเงินจะเป็นมิ่งขวัญศิษย์จีรศักดิ์ค่ะจากประเทศไทยนะคะชกกันนะคะที่พิกัดน้ำหนักค่ะหนึ่งร้อยแปดปอนด์ค่ะหกยกนะคะ
ติดตามดูให้ดีกางเกงสีแดงนั้น import มาจากประเทศออสเตรเลียเลยครับ
ค่ะ
แล้วเป็นมวยที่ดุดันมากครับเป้งมานี่ใส่เลยครับดูครับ โอ้โห คุณณรงค์วัฒน์นี่เล่นของนอกมาเลยครับดูครับนี่มาฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายตอบัวมาศนะครับดูครับแล้วดุดันมากครับเอาละครับต้องตีกันเชียงก่อนครับ
โอ
ทางด้านของมิ่งขวัญโอ้
้ดูคุณนก
ยไปอีกแล้วครับ โอ้โหวันนี้คู่มวยจะพอหรือเปล่าดูอาการแล้วเรียบร้อยแล้วครับน็อกยกแรกอีกแล้ว โอ้โหเกิดอะไรขึ้นครับดูครับ แม่เหงื่อยังไม่ทันซึมเลยครับ
สวยด้วยนะนักมวยมุมแดงอ่ะออสเตรเลียนะ
แม่อย่างนี้เขาเรียกว่าสาวหล่อครับคุณศิริลักษณ์นี่ครับกรรมการชูมือแล้วครับน็อกยกแรกดูภาพช้าครับปังเดียวครับ
อ๋อ อ๋อ
โอ้ขวาโดนแล้วก็ซ้ายตบครับ สองหมัดหลังนี่ไม่โดนครับโดนตั้งแต่หมัดแรกครับ โอ้โหวันนี้เกิดอะไรขึ้นครับดูครับ แม่ดุดันจริงๆครับไปพบกับคุณสมิงขาวครับคุณดำรงต่ายทองเรียนเชิญครับ